ก็กลับสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดบันทึกบน TikTok กันนั่นเองนะผมใครมียอดบันทึกน้อยๆนะผมหรือไม่ค่อยมียอดนะผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับผมก็ตามผมมาที่ KM-SOCIAL ได้เลยนะผมหน้าตาผู้ให้บริการ KM-SOCIAL ก็มีประมาณนี้เลยผมใครที่เคยสมัครการใช้งานแล้วผมก็กดลงชื่อใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานผมจะกดที่สมัครการใช้งานเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสมัครการใช้งานตรงนี้นะผมไว้ลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันครับผมตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมใช้ไม่ใช่โปรแกรมมันมาตรงนี้ด้วยผมติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างได้เลยนะครับแต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วหรือว่าอีเมลอยู่แล้วผมกดล็อกอินด้านล่างได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งานเกมขีดเชียนะครับผม ของผมก็มีลงชื่อไว้อยู่แล้วนะผมจะขอกดลงชื่อใช้เลยแล้วกันนะครับ กดลงชื่อก็ใช้มาแล้วผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้แล้วผมก็จะมีทาง Facebook ด้วยผมแล้วก็ติ๊ก Instagram นะผมแล้วก็ YouTube นะผมแล้วก็ TikTok นะผมแล้วก็อื่นนะครับแล้ววันนี้ผมจะเพิ่มยอดบันทึกบน TikTok กันนี่เองนะผมก็กด TikTok เลยนะครับผม หมวดหมู่ตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้ผมก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยแล้วผมไม่เป็นตามผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มยอดบันทึกแล้วกันนะครับผมอันนี้แล้วกันนะครับ ส่วนบริการตรงนี้ผมบริการตรงนี้ผมเลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะผมขอเลือกบริการแรกแล้วกันนะครับผม ลิงก์ตรงนี้นะผมคุณไปกรอบที่คุณจะเพิ่มได้เลยนะครับเป็นหมวดนี้นะครับผม ก็วางครับผม ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วผมส่วนจำนวนตรงนี้นะผมจำนวนตรงนี้ผมเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยผมขอเลือกไป100แล้วกันนะครับ เขาจะลงค่าเวลาเฉลี่ยมาให้ผมแล้วค่าใช้จ่ายมาให้ผมแล้วประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมก็จะกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้รับการซื้อแล้วผมไปหน้าเซลล์เขียวๆตรงนี้ผมก็ไปเสร็จสิ้นแล้วผมก็ประมาณนี้แล้วผมไปรอสักครู่นะครับไปดูแพลตฟอร์มอื่นกันดีกว่านะครับผม เช่นประวัติการซื้อนะครับผม ประวัติการซื้อเราแล้วผมก็มีทั้งเลขดีของเราแล้วผมลิงก์ของเราแล้วผมตรงนี้เขียนว่ารอบในการแล้วผมตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับ ประมาณนี้ ไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเรามี3แพลตฟอร์มหลักๆแล้วผมตรงนี้ก็มีทั้ง ProPay ผมแล้วก็ TrueMoney Wallet แล้วผมแล้วคริปโตนะครับเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้แล้วผมก็มาอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ก่อนได้นะครับผม ก็ไปเป็นประมาณนี้แล้วผมมีอยู่3อันนะครับผม แล้วค่อยกดยอดเงินเติมไปด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากติดต่อแอดมินนะผมหรือว่าใช้หรือว่าอะไรอย่างนี้ผมก็มาติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับผม ต้องการติดต่อแอดมินตรงนี้นะผมก็สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะผมก็ add ไลน์ไปก็ได้นะผมหรือสแกนไลน์ QR Code ตรงนี้ไปก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะผม ส่วนตัวช่วยเหลือนะผมไปมีทั้งหมวดหมู่แล้วผมแล้วก็แจ้งปัญหาแล้วผมแล้วก็เรียกออเดอร์นะครับผมแล้วข้อความครับผมคร่าวๆประมาณนี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับแล้วตอนนี้ผมไปทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมแล้วผม ขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมเอายอดผมเพิ่มมาไหมนะครับ ตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมก็เป็น111เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอาจจะมีแถมมาเล็กน้อยตรงนี้ก็เป็นทางแอปที่เขาแถมมาให้นะผมก็เป็นอะไรที่ใจดีมากๆเลยนะครับที่ได้เดินไปก่อนนะครับผมเป็นเส้นเลยนะครับ ถ้าใครต่อยมินตรงนี้ผมแนะนำที่เรียบร้อยแล้วผมก็ติดต่อยมินนะครับแต่ผู้ไหนสนใจผมจะทำตามแบบนี้แล้วผมก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับผม แนะนำเพื่อนตรงนี้นะผมก็สามารถเข้าเราลิงก์ผมไปก็ได้ครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่เติมเงินขั้นต่ำหรือ ขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปนะผมก็จะราคาตามคอมมิชชั่นถึง 5% ตรงนี้ด้วยผมก็เป็นประมาณนี้นะผม แนะนำเพื่อนนะครับในคลิปนี้ผมก็มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมแต่ผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ลาแล้วผมขอบคุณครับ